ไข่มดตะหน่อย
มันกินได้ทุกตัวนะลุงน้อย
กินได้แต่พ่อตัวเมีย
ยำอร่อยมีใจไปกว่าครึ่งนะบอกแค่นี้
เอางวงมาอมไว้อะ ห่มผ้าแล้วก็ตบ
มองไกลๆเหมือนยำอะไรไม่รู้อะ
ลุงเคยไปแย่เอาหัวเข้าไปเลย
ของพระดีใช่ไหม
หลวงพ่อโกย
ทุกคนสวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาทำเมนูที่ทุกคนขอกันมานั่นก็คือนี่เรามีอะไรมานำเสนอ
นั้นที
ให้ทายอะไรเอ่ยไข่มดแดง ภาพของมัน ว้าวโอเคค่ะเดี๋ยวเราจะไปเตรียมเครื่องกันนะบอกเลยนะคะว่านี่คือ first time ของพวกเรานะคะที่จะกินไข่มดแดงซึ่งมีคนเอามาให้เรานะคะแล้วเราก็บอกเลยว่าเดี๋ยวเรานะคะจะไปยำกันนะคะการยำคือจะคล้ายๆยำแบบจะคล้ายๆทำพวกน้ำตกนะคะเดี๋ยวเราไปเตรียมเครื่องกันเลยดีกว่า ก็คือเราเอามาจากต่างจังหวัดนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องฟรีซเขาไว้ฟรีซแล้วก็ใส่แป้งมันเอาไว้จะช่วยถนอมให้เขาอยู่ได้นานโอเคค่ะเดี๋ยวเรามาเตรียมเครื่องกันก่อนนะ โอ้โห นี่ ฝั่งนี้นะคะทำคอหมูย่างด้วยนะคะเพื่อที่จะเอามาแกล้มกันโอ้โหน่ากินมากหอมมาก ทุกคนคะตอนนี้นะคะเราเจอรังนกในบ้านเรา และลุงน้อยกำลังเอาไข่มดแดงที่เราหามาได้ไปให้มันกิน นี่ทุกคนดูดิมันมาตรงนี้เลยอะ
เห็นป่าวะอุ้ยอุ้ย
นะ
ลุงน้อยไปโดนตัวมันเปล่า
เดี๋ยวแม่มันก็มาจิกป้อน
มันกินได้ปะ
ได้เลย
ผมไม่เห็นนะเนี่ย
โอเคโอเคแค่นั้นแหละดูดิทุกคนมันมาอยู่ดีมันมาสร้างรังอยู่เนี่ยไม่มีใครเห็นเลยเนี่ยไม่อยู่ลุงน้อยอย่าไปยุ่งกับมันแล้วเดี๋ยวแม่มันหวง
แม่ไปตรวจโควิดอยู่
ลุงน้อยบอกว่าแม่ไม่ตรวจโควิดเดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวโบมายำไข่มดแดงแล้วขั้นตอนแรกเลยนะคะใส่เป็นน้ำตาลปี๊บ จากนั้นมะนาว ปลาร้านิดหน่อย น้ำปลาอีกนิดนึง ผงชูข้าวคั่ว พริกป่น ตามด้วยพริก
มันจะได้แซ่บๆนะลุงน้อย
นี่ใส่เลย
ใส่เลย ใส่เลย ใส่เลย
ข่าเผา
เป็นตาแซ่บไหม
เทแล้วก็
อ่ะ หนึ่งสองสาม เทแล้ว
โอ้โหน่ากินกว่าที่ร้านอีก
น้ำมันมายังไงวะ
โอ้โหเยอะมาก
ตอนนี้นะคะเราได้ทำการเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วจะบอกว่าน่ารับประทานมากๆแต่ว่าไม่ได้มีแค่ยำไม่ได้มีแค่ไข่มดแดงนะคะเรามีหมูคอหมูย่างมาแก้มด้วยเอาเลยไหม ทุกคนคือตอนแรกชิมอ่ะมันแซ่บมาก
มาเพื่อนๆเร็ว ไข่มดตะหน่อย
มันกินได้ทุกตัวนะน้องน้อย
กินได้แต่พ่อตัวเมีย
งั้นเลือกให้หน่อย
ตัวผู้เคี่ยวออก
กินเถอะ
โอ้ ครั้งแรกในชีวิตลุงเลยเนี่ย
เฮ้ยเหมือนกันเลยรู้ป่ะ
โบเคยไปกินแบบเป็นไข่มดแดงแต่ไม่เคยยำเยอะๆขนาดนี้เคยไปกินแบบต้มอะไรก็ไม่รู้ไข่มดแดงอะ
ก็ได้นะ ได้ใจเลยอ่ะ
แซ่บไหม
มีเปรี้ยวจี๊ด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 อยู่ มีเปรี้ยวธรรมชาติ
ลุงน้อยต้องแก้มกับไอ้พวกพริกพวกกระเทียม พริกนะ
อร่อยเลยนะ
ต้องแก้มกัน ทำเป็นเล่นนะเนี่ย
ถึงว่าเขาชอบกินกันจัง
2 กิโลนะ
ธรรมชาตินะเปรี้ยวแบบไม่ต้องปรุงแต่งมาก
แซ่บมาก
คือต้องบอกก่อนนะถ้าใครจะทำอะต้องทำให้รสชาติมันมีความแรงไว้ก่อนเพราะว่าไอตัวไข่อะมันจะมีความเหมือนข้าวอะมีความหอมๆข้าวแล้วก็จืดๆหน่อย
พอได้รสแบบจัดๆเงี้ยเข้าไปหูตาย
อร่อยอร่อยเว้ยแล้วก็ไม่ทรมานฟันด้วย
ยำอร่อยมีใจไปกว่าครึ่งนะบอกเลยแค่นี้
เพื่อนๆที่บ้านมีไหม มีนะ
หายากนะในต่างจังหวัดที่มันจะมีสวนเยอะๆให้มดมันจะไปทำรังอ่ะ
มันชอบอยู่แถวสีลมอ่ะ ในห้างก็มีนะ อยู่ในห้าง
ในห้างก็เยอะแยะต้องดูเอา
อยู่ในห้าง
จ้า
ตามต้นไม้ไม่ค่อยอยู่หรอกชอบอยู่ห้องแอร์
กินพริกเข้าไป
สองทีเหือแตกเลย
มันแซ่บมาก ดิฉันเผ็ดไม่ไหว
เฮ้ย
โอ้โห
ทุกรสชาติอยู่ในนี้หมด
เหรอ
เปรี้ยวเค็มหวานจืด
มันคือลาบหมูที่มันอะ
ใครเข้าใกล้ไม่ได้รังมันใช่ไหมช้างยังต้องกลัวเพื่อนๆช้างกลัวมดแดงนะ
เหรอ
เข้างวงมันอ่ะ
อืม
เข้างวงตายเลย
เหรอใช่
เวลามันนอนมันต้องเอางวงมาอมไว้อะ
เขาพูดจริงไหมเนี่ย
จริงไหมเพื่อนๆช้างเวลานอนจะเอางวงมาอมไว้กลัวมดเข้าจมูกก็ไปนอนดูมันอยู่อะ
รู้ได้ไง หมูเชื่อจริงๆอ่ะเนี่ยลุงน้อย
เชื่อเถอะ โควิดก็มาจังเลยเพื่อนๆระวังตัวกันบ้างนะเป็นห่วงเพื่อนๆไม่จำเป็นไม่ต้องไปไหนหรอกลงก็นั่งบนหลังคานะโอ้ย
ไม่จำเป็นอย่าออกจากบ้าน
ไปตรวจมาแล้ว
หมอบอกว่าเป็นอะไร
เขาบอกว่าวิธีดูโควิดไม่ยากหรอก
ห่มผ้าแล้วก็ตด
ทำไม
ถ้าเหม็นนะไม่เป็น ถ้าเหม็นนะ
งั้นก็ดมไปเถอะ
ถ้ามันเหม็นจมูกเนี่ยรับกลิ่นได้เพื่อนๆลุงทำอยู่คนแรกไม่เหม็นเฮ้ยเหม็นไม่เป็น
ต้องกินแล้วมีพริกอย่างนี้ด้วยนะแซ่บมองไกลๆเหมือนยำอะไรไม่รู้อะมันแบบมันแดงหมดอะ
มดแดงเป็นสัตว์คุ้มครองว่ะเพื่อนๆไม่ใช่นะ
ไม่ใช่
สัตว์สงวนป่ะ
มันสงวน
ถือว่าทารุณสัตว์ไม่เป็นไรเนาะเขากินกันนะ
เป็นอาหาร มีอีกอันนึงที่ทุกคนแบบ request ต้มอึ่ง
ต้มอึ่งก็ยังไม่เคยกินเพื่อนๆพ่อไม่เคยทำต้มให้
เป็นไงบ้าง
เขาจะต้มมือให้สุกแล้วฉีกฉีกฉีกแล้วมายำแบบเนี้ยทำน้ำยำอย่างเงี้ย
เคยกินแต่อ๋อมีต้มอึ่งกับกุ้งเต้นที่ทุกคนขอมากุ้งเต้นก็จะคล้ายๆแบบนี้แหละน้ำยำอ่ะ ซาบซ่าดีจัง ทำเป็นเล่นนะอิ่มได้เหมือนกันนะเนี่ย
เปรี้ยวตัวมันเนาะตัวมันมีกลิ่นเปรี้ยวๆอ่ะเหมือนกลิ่นคนเนี่ย เพื่อนๆเหม็นเปรี้ยวคนนะเหมือนเลย
บอกเลยนะคะว่าเป็นเมนูที่จะอร่อยไม่อร่อยอยู่ที่น้ำยำจริงๆแต่ถ้าเกิดว่าใครกินแบบสดๆน่าจะอร่อยกว่านี้นะของโบนประมาณแบบกี่คืนแล้วโมคืนนึงปะข้ามมาคืนนึงเอาไว้คืนนึงมันก็จะมีกลิ่นนิดนึงอะ
อร่อยไม่อร่อยอยู่ที่ผงชูรสน่ะ
ไปทำกินกันนะทุกคนถ้าเกิดว่าน้องๆคนไหนเจอรังมดแดงไม่ใช่ว่าจะไปสอยๆมาเลยนะคะต้องมีผู้เชี่ยวชาญนะ
เดี๋ยวลุงไปต่อยให้ใส่หมวกกันน็อกไปหนังกระติกยิงก่อนเลย มันกลับจากสงกรานต์เพื่อน
ไปไหนมา
ออสเตรเลีย
จ้า
ไปเล่นสงกรานต์ออสเตรเลียมาไม่มีคนเลย
เป็นไงบ้าง
เงียบ
เมืองเขาเป็นไงตอนนี้
กำลังเกี่ยวข้าวเลยกำลังตัดอ้อยเลยฝรั่งทำอ้อยทำข้าวเลย รายได้วันดีนะน่ะ
วันเท่าไหร่
400อ่ะ ออสเตรเลียเพื่อน
วันละ400ก็ไทยแล้วนะ
ๆลุงจะไม่กลับอยู่แล้ว ตัดอ้อยอยู่โน่น
แล้วกลับมาทำไม
มาอัดคลิปไงเดี๋ยวต้องบินกลับอีก
งั้นฝากเพื่อนๆอย่ากดข้ามโฆษณานะคะเพื่อเป็นตั๋วให้กับลุงน้อยนะคะ
เพื่อนทับตะไคร้ลุงกับน้องโบเลยเนาะ
ขอบคุณค่ะ
เอาเยอะๆหน่อย ตอนนี้ไปไหนไม่ได้แล้วอยู่บ้านอย่างเดียว
เอาจริงนี่รู้สึกว่ามันก็คุมยากนะทุกคนเชื่อว่าทุกคนก็คือป้องกันตัวเองอย่างดีที่สุดแล้วมันไม่มีใครอยากติดหรอกเอาจริงแล้วแต่มันก็เป็นโรคอะเนาะโรคระบาดมันก็ห้ามกันไม่ได้
ก็ไม่แพงนะโรคระบาด
ก็ไม่แพงมาก
เพราะฉะนั้นนะคะวอนรัฐบาลนะคะวัคซีนเนี่ยขอให้เร็วที่สุดนะคะประชาชนจะอยู่กันไม่ได้แล้วค่ะทุกคนก็ต้องทำมาหากินนะต้องออกจากบ้าน
แต่บ้านก็อดกันนะคะ
คนที่ตกงานไปกินข้าวดีนะเพื่อนๆคนที่ยังมีทุนก็ยังดีหน่อย
แต่คนที่มีเงินก็ไม่ใช่ว่าเขาจะไม่เครียดนะเพราะว่าไอ้ช่วงที่เขาทำงานเขาก็เก็บเงินของเขาไงแต่พอตอนนี้เขาก็ต้องเอาเงินเก็บเขาออกมาใช้แล้ว
คนที่ไม่มีเลยแล้วตกงาน
ก็น่าเห็นใจ
หาทางออกไม่เจอแล้ว มันไม่ได้มาแค่เดือนสองเดือนเพื่อนมันมาเป็นปีนะ
เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกว่าทางออกนะฮะจะแบบว่ากักกันโรคกันเนี่ยมันก็ไม่ใช่ทางออกที่ดีที่สุดเพราะว่า สุดท้ายแล้วทุกคนก็ต้องทำมาหากินนะมันไม่ใช่แบบอยู่บ้านแล้วทำเงินได้ไงมันก็ทุกคนก็คงไม่ออกจากบ้านถูกไหมเพราะฉะนั้นต้องหาวิธีการกำจัดโรคนี้ให้เร็วที่สุด เมนูนี้คือเด็ดมาก
อิ่มได้เนาะ
งงกัน
กินไป 4,000 ตัว
หมดนี่ประมาณกี่ตัว
82,000
โบกลัวแค่อย่างเดียวกลัวว่ามันจะไปโตในท้อง มันคงไม่เกิดขึ้นหรอกเนาะ
มีสิทธิ์บางตัวมันยังไม่ตายเพื่อนๆ
ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยเจอรังมดแดงก็อย่าไปอย่างนั้นนะอย่าไปเอามากินตามนะ
ต้องให้ผู้เชี่ยวชาญเท่านั้นเพราะว่ามันต่อยทีมันเจ็บนะอีมดพวกนี้
ไม่เจ็บลุงเคยไปแหย่เอาหัวเข้าไปเลย
โอ้
เรียบร้อยเลยเต็มหมดแล้วแต่ลุงมีภูมิต้านทานด้วยไม่เป็นไร
เป็นไง ใช่ของพระอะไรของพระดีใช่ไหม
ลุงพ่อโกย
เอาล่ะทุกคนถ้าเกิดว่าใครอยากกินก็อย่าลืมไปทำตามกันนะคะทุกคนเราก็บอกสูตรไปแล้วนะคะเมื่อข้างต้นนะคะแล้วก็ครั้งหน้าถ้าเกิดว่าอยากให้เรากินอะไรกันอีกนะคะก็ลองคอมเมนต์มานะคะแต่ว่า เราตามหากุ้งเต้นอยู่
ตามที่ไหน
กุ้งเต้นกับอึ่งสองอย่างเนี้ยเราตามหาอยู่แต่ว่าอึ่งเนี่ยจะกลัวนิดนึงแต่ว่ากุ้งเต้นก็พอได้อยู่
ต้องไปงมในน้ำนะมั้ง
ไปงมเองอะนะ
เอานะ
ทำให้หน่อย
ไป
ถ้าเกิดว่าใครมีอะไรที่อยากให้ทำก็ลองคอมเมนต์กันมาได้นะคะถ้าเกิดว่าน้องๆอยู่จังหวัดไหนแล้วแบบที่บ้านหนูเนี่ยเขากินอันนี้กันเขากินอันนี้กันก็ลองบอกกันมาได้นะคะว่าอยู่จังหวัดอะไรแล้วก็อะไรเด่นๆก็ลองบอกกันมาได้นะเราก็อยากกินบ้างเพราะว่าช่วงนี้คือออกจากบ้านไม่ได้แต่จะพยายามหาวัตถุดิบแล้วก็มาทำเป็นอาหารพื้นเมืองให้ทุกคนได้ดูกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราก็ไปก่อนนะคะขอขอบคุณทุกๆคนด้วยนะคะอย่าลืมกดไลค์แล้วก็ subscribe ให้เราด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้โบ
ออกจากบ้านก็ไม่ได้นั่งอยู่บนหลังคานะ กลัว
ไม่ฟังเลย
โควิด subscribe ให้ลุงด้วยนะ
โอเคค่ะขอบคุณนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ3ตัววันนี้ไม่ถูกคุณเพื่อน
วันนี้ไม่ถูกมีแต่คนถามโบว่าเมื่อวานหวยออกอะมีแต่คนถามโบว่าลุงน้อยถูกไหม
เรียบร้อยเลยงานนี้นอนไก่หน้าผากเลย
ถูกกิน เอาอะไรไก่หน้าผาก โอเคค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย